นี้มีอาการของหน้าปัดรถเนี่ยเสียเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวของ Vigo ตัวของ Fortuner นะครับ ซึ่งเป็น อาการที่มันเสียเนี่ยคือ ไฟ T-belt มันกระพริบนะครับ แล้วก็วัดรอบไม่ขึ้น ความเร็วไม่ขึ้นนะครับ เกจน้ำมันไม่ขึ้น ความร้อนไม่ขึ้น เกจความร้อนไม่ขึ้นนะครับ บางคันนะครับก็ต้องใช้เวลาประมาณสัก 5-10 นาทีนะฮะกว่าที่ตัวหน้าปัดเนี่ยมันจะขึ้น แสดงผลให้เราเห็นนะครับ บางคันก็ใช้วิธีการคาดเข็มขัดนิรภัยนะมันก็จะทำให้ตัวหน้าปัดทำงานนะครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับ ถ้า เราปล่อยให้มัน เป็นแบบนี้บ่อยๆนะครับ ตัวเกน้ำมันเนี่ยมันจะเพี้ยนมากเลยนะฮะ ผมเคยเจอเคสหนึ่งก็คือ ขับอยู่บนท้องถนนแล้วก็เครื่องก็ดับไปเลยนะฮะ เกน้ำมันยังมีน้ำมันนะฮะแต่ว่าในถังน้ำมันเนี่ยไม่มีน้ำมันแล้วนะครับ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเตือนนะครับว่าถ้าเกิด หน้าปัดของเพื่อนๆเนี่ยมีปัญหาเรื่อง ไฟ T-belt กระพริบเนี่ยเพื่อนๆต้องรีบ ซ่อมนะรีบสวิตช์เลยนะฮะอย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะถ้าปล่อยทิ้งไว้นานเนี่ย ตัวเก น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมันจะรวนได้นะมันส่งผลกระทบกับเกน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับ ตัวเกน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย มันจะค้างนะคือ เราใช้น้ำมันจนหมดนะครับแต่เกน้ำมันมันไม่ยอมลงนะครับ พอมันไม่ยอมลงเนี่ยเราก็นึกว่ามีน้ำมันเหลืออยู่นะแต่ความเป็นจริงน้ำมันในถังเนี่ยเกลี้ยงถังนะ แล้วก็ขับไปก็มีอาการดับกลางอากาศนะครับสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะ ต้องลงมาปั๊มแยกนะพอแยกปุ๊บเนี่ยถึงจะรู้ถึงจะถึงบางอ้อนะครับว่าน้ำมันมันไม่มีในถังแล้วนะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังในการ ปล่อยปละละเลยอาการที่มันเป็นนะครับถึงแม้เราจะเสียบเบลไว้แล้วก็ตามนะครับมันก็ทำงานนะแต่ว่ามันอาจจะทำงานได้ไม่ดีนะฉะนั้นวิธีการก็คือ ต้องถอดหน้าปัดออกมาซ่อมนะก็ ผมเคยรีวิวในการซ่อมอยู่แล้วนะครับผมก็จะบอกเป็นไกด์คร่าวๆนะครับว่าจะต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวไหนบ้างก่อนอื่นเลยเราต้องถอดตัวหน้าปัดออกมานะฮะคลิปนี้จะมีการซ้อนคลิปอยู่3คัน 3-4 คันนะฮะก็จะดูไมล์แต่ละรุ่นเนี่ยมันจะ คล้ายๆกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Vigo ตัว 05 นะฮะหรือว่า ตัว Vigo ที่เป็นตัวขับ4ล้อนะครับ แล้วก็ตัว Vigo ที่ปี 2010 นะฮะมันก็จะหลายๆคันเลยนะก็ทำมาให้ดูนะ เนื่องจากว่ามีเพื่อนสมาชิกนำรถเข้ามาซ่อมใหม่เยอะมากเลยนะผมก็เลยเอามาทำให้ดูนะครับเห็นไหมฮะไฟ T-belt มันจะกระพริบกระพริบนะ ฉะนั้นเวลาที่มันกระพริบเนี่ยเราก็จะต้องถอดตัว ไมล์หน้าปัดออกมาเพื่อจะทำการซ่อม การถอดไมล์หน้าปัดก็ไม่ยากนะไม่ยากเลยนะก็มีไขควง แฉกนะ หรือว่าซากุไรแฉกที่พูดกันนะก็ถอดออกมานะครับ เห็นไหมไฟ T-belt มันจะกระพริบนะครับ บางท่านก็ใช้วิธีการโดยใช้เข็มขัดนิรภัยนะเสียบลงไปนะ มันก็จะลดอาการกระพริบได้นะไมล์ก็จะทำงานนะแล้วก็งัดตัวครอบเรือนไมล์ออกมาเนี่ยง่ายๆเลยนะเพื่องัดออกมาแล้วมันจะเป็น รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ แล้วก็ เราก็ใช้ไขควง แฉกนะครับคลายมันออกมานะครับ น็อตยึดจะมีน็อตยึดอยู่3ตัวเท่านั้นนะครับ ไม่ยากเลยนะลองเอาไปทำกันดูนะส่วนใครที่จะซ่อมหน้าปัดเองเนี่ยแค่มี ความรู้เรื่อง ใช้หัวแหลงนะบัดกรีนะก็ซ่อมได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำในวิธีการซ่อมนะครับว่ามันจะซ่อมแบบไหนนะถอดออกมาก่อนนะครับ ถอดออกมานะครับเราก็จะ ดึงเอาหน้าปัดออกมาแล้วก็จะมี ตัว ปลั๊กนะแล้วก็บีบปลั๊กแล้วก็ดึงปลั๊กออกมานะผมใช้มือเดียวนะฮะในการทำมันก็เลยกระท่อนกระแท่นนิดนึงนะครับ เมื่อถอดออกมาแล้วเราก็ต้องถอดเข็มไมล์ออกมานะฮะ ข้อควรระวังในการถอดเข็มไมล์ต้องถอดดึงขึ้นมาตรงๆนะฮะแล้วก็เข็มไมล์วัดรอบกับเข็มไมล์ความเร็วมันจะไม่เท่ากันต้องระมัดระวังด้วยนะครับ คราวนี้เรามาถึงจะเห็นตัว C ที่เป็น C กระป๋องนะเขาเรียก C กระป๋องหรือว่า capacitor ที่เป็นกระป๋องนะครับ มันจะมีทั้งหมด5ตัวนะฮะค่าของมันก็เพื่อนๆต้องหาค่าที่ ตรงมาเลยนะฮะเอามาเปลี่ยนหรือว่า ถ้าคนที่เทพๆหน่อยเขาอาจจะมีการพลิกแพลงได้นะครับว่าจะหาค่าที่มันใกล้เคียงกันนะถ้า เพื่อนๆบางคนเก่งอยู่แล้วนะฮะก็สามารถทำได้นะฮะ ก็เปลี่ยนค่า C ทั้งหมด5ตัวนะฮะ เปลี่ยนตัว C มันออกไปนะฮะข้อควรระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือในการบัดกรีตัวแผงมันนะต้องบัดกรีอย่างระมัดระวังด้วยนะครับการเชื่อมตัว capacitor เนี่ยต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ขาที่มันเชื่อมลงไปเนี่ยจะต้องแนบสนิทกันด้วยนะครับ ถ้ามัน เชื่อมไม่สนิทกันเนี่ยมันจะส่งผลกระทบกับตัวของเก น้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับมันจะทำให้ค่าของเกจน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเพี้ยนไปได้ตอนนี้ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่า ค่าของตัวที่ capacitor ที่เป็นตัวเล็กๆนะครับ มันจะติดกันนะเวลาเชื่อมต้องระมัดระวังนะครับอย่าให้ตัวตะกั่วเนี่ยเข้าไป เชื่อมกับขาของอุปกรณ์ตัวอื่นนะเดี๋ยวมันจะทำให้ บอร์ดหน้าปัดเนี่ยมันได้รับความเสียหายนะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังอีกเรื่องหนึ่งนะก็คือในการประกอบเข็ม ของตัวของ เข็มความเร็วเข็มวัดรอบแล้วก็เข็ม เชื้อเพลิงแล้วก็เข็มของ อุณหภูมิความร้อนนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังในการประกอบใส่นะคือเวลาดึงขึ้นก็ดึงตรงๆเวลาเอาลงก็ลงตรงๆนะครับ ตัว capacitor ที่จะเปลี่ยนจะมีทั้งหมด5ตัวนะก็ เพื่อนๆก็จะเห็นอยู่นะครับมันมีค่านะก็5ตัวเนี่ยเปลี่ยนทิ้งออกไปหมดเลยนะมันก็จะทำให้ ตัวอุปกรณ์เนี่ย ทำงานได้ เหมือนเดิมนะครับ ที่ผมได้เจอผมก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับก็คือ มีบางคันเนี่ยซ่อมมาแล้ว การเชื่อมของตัว capacitor เนี่ยเชื่อมได้ไม่ดีนะครับทำให้ตัวเก น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย ได้รับ ผลกระทบนะครับทำให้ เกน้ำมันเนี่ยเพี้ยนนะครับทำให้เครื่องยนต์มันดับได้นะฉะนั้น สรุปนะครับเวลาซ่อมใหม่เนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของการบัดกรีให้ดีนะครับถ้าเราบัดกรีไม่ดีเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบนะกับเรื่องของเกน้ำมันเชื้อเพลิงนะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยดับกลางอากาศได้นะครับยังไงถ้าสงสัยตรงไหนก็ เขียนใต้คอมเมนต์มานะเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์แล้วก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับสวัสดีครับผม